เออเอาค่อยๆไปลูกไม่ต้องรีบร้อน เออหรือจะไปดูสินค้าทางด้านหน้าเราหน้าสะพานใหญ่ไปเลยลูกนะ เออทีนี้สินค้ามากมายหลายชนิดหลายอย่างครับโอ้โห มาประชาสัมพันธ์มันมากนะ เออทีนี้พี่ก็สั่งเครื่องเฟอร์นิเจอร์ไปอยู่โน่นทางโบร้อยยอดเลยลูกทางออกหรือทางทางเข้ามานั่นแหละครับนะ ทางด้านนี้ก็ของกินของใช้เสื้อผ้าเครื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆขนมนมเนยมากมายลูกปีนี้ไม่ต้องกลัว ถ้าต้องการจะซื้ออะไรก็ซื้อกันไปได้เลยอุดหนุนทางร้านค้ากัน ให้ได้ทุกร้านไปเลยลูกนะ เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโอกาสอันดี ไม่มีโรคระบาดก็คงได้จ่ายกันต่อไปนะครับนะ ที่บอกไว้ก่อนนะยังไม่แน่นอนนะเพราะไอ้โรคนี้มันจะเริ่มเข้ามาอีกแล้ว และท่านที่ไปมาแล้วก็ระวังนะครับแมสพยายามใส่ไว้นะเอออย่าไปถอดนะ เออพยายามใส่ไว้ป้องกันตัวเองไว้ก่อนลูกนะ เพราะเราไม่รู้ถ้ามากันมากเป็นร้อยเป็นพันคนอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่รู้นะครับนะเราต้องระวังกันไว้ใส่แมสกันไว้หน่อยนะเอออย่าเปิดให้โล่งมากนะเออนอก